โค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลยืนยันอีกเสียงมาซาดะอิชิอิไม่เหมาะสมในการคุมทีมชาติไทยเพราะสิ่งนี้แอนโทนีฮัสซันเซ็นสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลกี่ปี สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่ช่องมุมธงขอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกนำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้หน่อยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ขอไปเกาะติดเรื่องราวนะครับของวงการฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับโดยเฉพาะควันหลงของการปลดมาซาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นออกจากตำแหน่งกุนซือทัพช้างศึกทีมชาติไทยแล้วก็มีการแต่งตั้งแอนโทนีฮอดสันนะครับกุนซือเลือดผู้ดีเข้ามาคุมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พาทีมชาติไทยลงสนามเจอกับสิงคโปร์ไปแล้วในเกมอุ่นเครื่องแล้วก็จะมีคิวลงทำศึกนัดสำคัญนะครับในการเจอกับทีมชาติศรีลังกาในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนก็มีการเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับเกี่ยวกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็มีอดีตบรมครูนะครับแล้วก็เป็นผู้มีประสบการณ์ในวงการฟุตบอลไทยเนี่ยก็ได้ออกมาหล่นความคิดเห็นไว้นะครับแล้วก็มีการยืนยันอีกเสียงนะครับว่ามาซาดะอิชิอิไม่เหมาะสมในการคุมทีมชาติไทยนั่นก็คือทางโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลนั่นเองครับโดยโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลเนี่ยก็เคยเป็นอดีตประธานเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคนะครับของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ทีมดังในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับก็ให้ความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับการปลดมาซาดะอิชิอิแล้วก็มีการยืนยันนะครับว่ามาซาดะอิชิอิไม่เหมาะสมกับฟุตบอลไทยครับโดยโค้ชเฮงบอกนะครับว่ากุนซืออย่างมาซาดะอิชิอิเนี่ยเป็นกุนซือชาวญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของชาวญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีความเนียบนะครับแล้วก็การทำงานของอิชิอิเนี่ยเขาจะไม่ได้หวังผลเพียงแค่ปีสองปีนะครับแต่ว่าอิชิอิเนี่ยเป็นกุนซือที่จำเป็นต้องใช้เวลามากๆเลยนะครับในการสร้างทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชเฮงบอกว่ามาซาดะอิชิอิเนี่ยจำเป็นต้องได้รับสัญญาระยะยาวนะครับแล้วก็มีเวลาให้เขาในการสร้างทีมนะครับวางโครงสร้างต่างๆเมื่อเขาใช้เวลานานนะครับแล้วก็มีเวลามากพอเนี่ยที่จะวางรากฐานต่างๆให้กับทีมทีมนั้นที่เขาไปคุมทีมเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนมีสูงนะครับเพราะว่าโค้ชเฮงมองว่าการที่มาซาดะอิชิไม่เหมาะสมกับการคุมทีมในไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่มีฝีมือไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับเพียงแต่ว่าประเทศไทยหรือฟุตบอลไทยเนี่ยให้เวลากับโค้ชน้อยเกินไปนั่นเองนะครับก็ทำให้โค้ชเฮงมองว่าอิชิอิเนี่ยไม่เหมาะสมในการทำงานฟุตบอลไทยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทีมไหนต้องการความสำเร็จดังนั้นก็ต้องให้อิชิอิทำงานนานๆนะครับก็ต้องมารอดูว่าการคุมทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดในปัจจุบันของอิชิอิจะได้รับเวลาคุมทีมแล้วก็สร้างทีมนานขนาดไหนเพราะว่า บี จี เองก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่ามักที่จะปลดโค้ชบ่อยๆอยู่นั่นเองนะครับส่วนสัญญาของแอนโทนีฮัสซันเนี่ยฝั่งของทางโค้ชเฮงก็ได้มีการเปิดเผยนะครับหลังจากที่ได้เคยมีการพูดคุยกับแอนโทนีฮัสซันในช่วงที่ฮัสซันเนี่ยเขาไป ดูเกมที่ชลบุรีนะครับซึ่งทางโค้ชเฮงก็มีการสอบถามว่าเอได้เซ็นสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยกี่ปีนะครับซึ่งทางฮัสซันก็บอกว่าเซ็นสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยสองปีนั่นเองนะครับส่วนจะอยู่ครบสองปีหรือเปล่าผลงานในสนามของทีมชาติไทยจะเป็นคำตอบอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้หน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวจากแวดวงฟุตบอลทั่วโลกที่นำมาอัปเดตกันเป็นประจำครับวันนี้ขอบคุณทุกที่ติดตามเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ